สวัสดีครับผมอเนกเผือกผ่องครับ อ่าผู้ที่แนะนำและเปิดโอกาสให้ผมก็คือ น้าธีรวัฒน์นะครับ ก็น้าธีรวัฒน์ก็สมัครต่อต่อจากคุณแม่ผมนะครับแม่พิมลสิริ อ่า ปกตินี้ทำอาชีพค้าขายนะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการครับขายอาหารทะเลนะครับ ตอนนี้ก็มีผลกระทบโควิด เยอะเลยนะครับ ไม่สามารถจะออกไป ค้าขายได้เป็นบางครั้งแล้วก็โดนปิดเป็นบางช่วงครับตลาดก็โดนปิดเป็นบางช่วงแล้วก็เปิดเป็นบางช่วง แล้วก็มีผลกระทบต่อรายได้อย่างมากนะครับ แต่ว่า แพลตฟอร์ม ไอ ที เอส เนี่ยครับ สามารถ จะมีเป็นเป็นรายได้เสริมให้เราได้นะครับช่วงโควิดเนี่ยครับเพราะว่า เราทำงานอยู่บ้านโดยที่ ไม่ต้องออกไปข้างนอกได้นะครับ ก็ โพสต์ใน Facebook บ้างในไลน์บ้างนะครับให้สื่อสารให้คนได้รู้ว่ามีระบบ ที่มันประหยัดค่าใช้จ่ายของเรา ก็แรกเดิมก็ คือน้าธีรวัฒน์นะครับชวนไปที่คฤหาสน์นะครับ วันแรกก็ ชวนไป ไปช่วยยก ต้นไม้หน่อยจะไปปลูกต้นต้นไม้เรียนออนไลน์อะไรสักอย่างเนี่ยครับชวนให้เราไปช่วย ก็วันนั้นก็ตัดสินใจเราก็อยากจะเรียนออนไลน์อยู่แล้วครับเพราะว่าช่วงนั้นน่ะ ก็มีโควิดเริ่มเข้ามาช่วงในเริ่มช่วงเฟสแรกครับใหม่ๆก็อยากจะหาช่องทางในการขายออนไลน์อยู่แล้ว เพราะว่า การ ที่เราขายอาหารทะเลอยู่ อย่างเดียวเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีรายได้แค่ทางเดียว แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีรายได้อีกหนึ่งช่องทางเนี่ยมันก็น่าสนใจนะครับ ก็ได้ ฟังแผนจากท่านประธานนี่ ก็รู้สึกว่า มันดีมากๆนะครับเพราะว่า แพลตฟอร์มเนี่ยครับมันสามารถทำให้เราได้ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ สามารถเพิ่มรายได้ให้เราอีกหนึ่งช่องทาง ก็สมัครครั้งเดียวนะครับตลอดชีพ ทำไปเรื่อยๆนะครับผมว่า แพลตฟอร์มนี้มันเจริญเติบโตแน่นอนถึงจะช้าจะเร็วยังไงก็ไม่มีการที่มันจะลดลงมานะครับ ยังไงก็ต้องมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าเกิดว่า
ไปจีเลย เปรียบดวง อ่าไม่ไม่ชื่อไป ได้เลย
ขออนุญาตนะครับใครเปิดไมค์นะครับขออนุญาตปิดไมค์ให้หน่อยนะครับเสียงท่านแทรกเข้ามาในห้องประชุมนะครับ อ่างั้นต่อนะครับ ก็ อ่า ก็คือว่า แพลตฟอร์มตัวนี้ เราสมัครมาครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีพนะครับ แค่เรามาลดค่าใช้จ่าย ในการค่าในการใช้ค่าโทรค่าเน็ตนะครับ ก็ตอนนี้ผมอ่ะ ผมแฟนแล้วก็ลูก อ่าสมัครแพลตฟอร์ม ไอ ซี เอส ได้หมดเลยนะครับ ปกติเราเสีย Wi-Fi เนี่ยเดือนหนึ่งก็หกร้อยกว่าบาท ตอนนี้ก็ยกเลิกไปแล้วนะ Wi-Fi ใช้ Wi-Fi เป็นซิมเราเตอร์นะครับแล้วก็เสียบสายแลนเข้าสมาร์ททีวีเข้าเข้าสมาร์ททีวีนะครับ แล้วก็กล้องวงจรปิดอีกหนึ่งอีกหนึ่งเครื่อง แล้วก็ลูกสาวอีกคนเล็กนะครับก็ต่อ Wi-Fi จากเครื่องนี้ครับเรียน เรียน Wi-Fi ดูโทรศัพท์อีก อีกสองเครื่อง แล้วก็ โอ้ใช้ใช้ได้คุ้มค่ามากเลยครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนอกจากช่วงที่แบบเย็นๆหน่อยอาจจะมีสะดุดบ้างเล็กน้อยครับ แต่ถ้าเทียบกับราคานี้ก็ถือว่าประหยัดลงมาได้เยอะ นะครับ แล้วก็ <coughs> ของแฟนผมเนี่ยปกติก็จะเป็นเติมเงินนะครับ ปกติเมื่อก่อนนี้ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเติมเงิน อย่างไม่ใช้ไม่ใช้เนี่ยคิดว่าจะเติมเดือนละร้อย เดือนละสองร้อยนะครับ แต่ไม่เคย ไม่เคยที่จะได้ใช้เกินอ่าไม่เคยใช้เดือนต่ำกว่าสองร้อยเลยนะครับ ไหลไปนู่นสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยตลอดเกือบทุกเดือนนะฮะ แล้วก็มาใช้ อ่าแพลตฟอร์มเนี้ย จบเลยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทไม่ต้องไปกลัวไม่ต้อง ไปว่าระแวงว่ามันจะเกินหรือว่าอะไรนะครับ ยังไงก็อยู่แค่นี้ บางทีเผลอเปิดเน็ตไปข้างนอกเผลอเปิดเน็ตหน่อยเดียวเข้าไปดูอะไรนิดๆหน่อยเกินนะครับ นี้ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไประแวง แล้วก็เราใช้ ใช้ดีแบบนี้ครับ ก็แค่บอกต่อญาติพี่น้องของเรา คนที่เรารู้จัก คนที่เขายังไม่เคยรู้ว่าระบบแบบนี้มันมีจริง เราแค่ไปสื่อสารให้เขารู้คุยกับเขาด้วย ประสบการณ์ที่เราใช้มานะครับ ว่า แพลตฟอร์มนี้ เราใช้แล้วประหยัดยังไงแล้วมีรายได้ยังไงอธิบายแผนให้เขาเข้าใจ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราเข้ามาใหม่เนี่ย เราสมควรที่จะรู้ ทุกๆอย่างนะครับของระบบนี้ ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ศึกษาให้มันเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับ ว่ารายได้มายังไงมา มีกี่ช่องทาง นะครับแล้วก็ได้ยังไงบ้าง แล้วก็ประทับใจ ในแพลตฟอร์มเนี่ยครับว่ามันมีรายได้หลายทางมากนะครับท่านประธาน ออกแบบแพลตฟอร์มเนี่ย มาดีมากๆแล้วก็ ไม่ต้องมาสมัครซ้ำอีก คือรายได้ก็ที่หนึ่งเนี่ยคือเราไปบอกต่อแค่ คนสิบคนเนี่ยเราก็ได้แล้วนะครับ ที่แค่บอกต่อคนสิบคนเนี่ยเราแทบจะได้ ค่าสมัครคืนแล้ว นะครับ แล้ว คนที่สมัคร ต่อจากเราเนี่ยสิบคนเนี่ยไปบอกต่ออีกอีกอีกจากเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับเราก็ยังได้ส่วนนี้อีกนะฮะ แล้ว ถ้าเกิดแพลตฟอร์มนี้ขยายไปเรื่อยเป็นทีมงานของเรา นะครับ การซื้อกินซื้อใช้ในอนาคตของเรานะครับมันถือว่าเป็นเขาเรียกว่า Big Data ที่ที่มันจะสามารถสร้างรายได้ให้เราเนี่ย คือตลอดไปได้เลย ชั่วลูกชั่วหลานนะครับ เราตายไปแล้วก็ยังแบ่งให้ลูกให้หลานได้อีก นะครับอันนี้มันดีมากๆท่านประธานเนี่ยโอ้โหขอคิดนี่ดีมากๆเลย เมื่อก่อนผมเคยเข้ามีโอกาส ได้เข้าไปในศึกษาเกี่ยวกับพวกขายตรงนะครับบริษัทของ เอ ใหญ่นะครับไม่อยากเอ่ยชื่อเต็มนะครับ ก็ผมก็เคยคิดนะครับว่าเอ้ระบบแบบนี้มันก็ดีมากๆเลยนะครับ เป็นเจ้าของเครือข่ายจากการซื้อกินซื้อใช้ ของคนทั่วไปเนี่ยครับ แล้วมีรายได้กลับมาแต่ก็ ยัง ยังไม่ได้ สมัครเข้าเป็นสมาชิกนะครับก็แอบสงสัยว่า แอบคิดว่ามันน่าจะดีนะครับถ้าเกิดว่าสินค้าพวกนี้ ถ้าว่ามันเป็นในราคาที่มันคนคนปกติจับต้องได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคาไม่แพงเกินไปน่าจะดี แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนทำ ระบบ ไอ ที เอส นี้ขึ้นมานะครับ มันเป็นระบบที่ให้คนไทยนะครับได้ซื้อสินค้าในราคาประหยัด แล้วก็อุดหนุนกันเองครับ มันเหมือนระบบสหกรณ์ในโรงเรียนที่ ทุกคนเป็นสมาชิกแล้วมีกำไรแล้วก็ ให้ผลตอบแทนกลับคืนมากับสมาชิก แต่ว่าระบบนี้มันมันมันยิ่งใหญ่ครับมันเป็นระบบออนไลน์ แล้วก็ไม่มีใครจะมาจะมาสามารถโกงเราได้นะครับเป็นระบบ ที่เป็นเขาเรียกว่าดิจิตอลแพลตฟอร์มยุคใหม่ สมัยนี้นะครับผมว่า ต่างชาติต่างประเทศแถวประเทศฝรั่งอเมริกาอะไรพวกนี้ แพลตฟอร์มพวกนี้เขาใช้กัน มาเยอะแล้วครับ แล้วก็กำลังจะมีผลตามมา ในแถบบ้านเรา แล้วก็ ถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยเข้ามารู้ก่อนเห็นก่อนเนี่ยครับถ้าคุณถ้าเกิดคุณไม่คว้าโอกาสนี้ไว้นะครับถือว่าเสียดายมากๆนะครับ คนที่เราไปบอกเขาแล้วแล้วเขายังไม่ ไม่ทำหรือว่า ยังไม่สมัครหรือว่าอะไรยังไปท้อนะครับเพราะว่าเขายัง ยังไม่แน่ใจยังไม่รู้ ว่าระบบนี้มันดีจริง แต่ ไม่ต้องกลัวนะครับ อีกหน่อยคนไทยทุกคนเนี่ยจะเข้ามาในระบบนี้แน่นอน อ่าระบบเนี้ย ก็คือว่า มันเป็นที่อ่าเขาเรียกว่า คนไทยจะติด อยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าชอบเอาของมาใช้ก่อนแล้วก็จ่ายเงินที่หลัง เหมือนกับค่าโทรศัพท์เนี่ยครับ เราใช้ไปก่อนสิ้นเดือนเราค่อยมาจ่ายอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็ซื้อบ้านเราซื้อมาก่อนแล้วผ่อนที่หลังซื้อรถก็เหมือนกันซื้อรถมาก่อนแล้วผ่อนที่หลัง ไอ้การที่เราผ่อนที่หลังเนี่ย มันทำให้เกิดธุรกิจของคนอื่น คือดอกเบี้ยที่ตามมา แล้วเราก็ต้องจ่ายหนักเป็นสองเท่าอย่างสมมุติว่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งเนี่ย สี่หมื่น พอลาเราผ่อนเสร็จเนี่ยตกไปหกหมื่นเจ็ดหมื่น ก็อย่างเงี้ยครับแต่ค่าโทรศัพท์ของเราเนี่ย เราเสียเงินก่อน แล้วใช้ที่หลังแต่เราประหยัดขึ้นมาหลายเท่าตัวอย่างผมเคยใช้อยู่ห้าร้อยนะครับมาเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ย ก็ถือว่าประหยัดมากๆนะครับแต่อย่างบ้านอย่างรถเนี่ยเราไม่สามารถมีเงินก้อนไปซื้อได้เราจำเป็นต้องผ่อนเราเริ่มต้นที่ ค่าโทรศัพท์ของเรานะครับ จ่ายก่อนแล้วใช้ที่หลังแล้วมันก็จะประหยัดให้เราแล้วก็จะเป็นทางสร้างรายได้ของเรานะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะครับว่าเราสมัครมาแล้ว แล้วมัน จะไม่เห็นชวนใครได้เลยทำไมไปบอกใครไม่มีใครทำเลย คุณไม่ต้องกลัวนะครับคุณทำอ่าเกาะกระแสตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดคุณว่างคุณอะไรคุณเข้ามาศึกษาถ้าเกิดคุณมีโอกาสที่จะมา แบ่งปันก็ โพสต์เข้าไปในสื่อโซเชียลบ้างอะไรบ้าง นะครับ ให้มันอยู่ในกระแสให้เขารู้ว่าเรายังทำอยู่นี้อยู่ ยังไงคนที่เขาประสบทำอ่าเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จเขาล่วงหน้าเราไปก่อนเขาชวนคนได้เยอะ อันนั้นไม่ต้องไปอิจฉาเขานะครับ เราต้องอ่าช่วยกันผลักดันช่วยกัน อ่าช่วยกันหาคนเข้ามาในระบบนี้เยอะ ถึงเราจะไม่ได้ส่งผลถึงเราทางตรงก็ทางอ้อมนะครับถ้าสมาชิก มีเยอะๆขึ้นทุกวันทุกวันนะครับมันมีผลผลดีต่อเราแน่นอน เพราะว่าองค์กรตัวนี้ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ คนไทยที่จะเป็น เป็นนิสัยมีอย่างหนึ่งคือว่า อย่างลงทะเบียนเราจะนะ ลงทะเบียนครึ่งราคาเพื่อรับเงินจากรัฐบาลเนี่ย ผมสมัครครั้งแรกนะครับ ผมเลยมาเกือบเดือนผมยังสมัครทันนะครับเพื่อรับเงิน ไอ้เฟสสองนะครับ สมัครเต็มภายในวันเดียว ไอ้เฟสสามนะครับสมัครกันเต็มภายในสิบนาทีเห็นไหมครับ ของดีๆแบบนี้แต่คนไทยจะกลัวในช่วงแรก ไอ ที เอส ก็เหมือนกันครับช่วงแรก คนจะยังกลัวโดนหลอกบ้างอะไรบ้างสารพัดคนไทยชอบทำอะไรตามกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ช่วงแรกจะพึ่งท้อนะครับถ้าเกิดมันขยายใหญ่ จะสมาชิกจำนวนเยอะขึ้นเมื่อไหร่ช่วงหนึ่ง แล้วช่วงนั้นนะครับคนที่เราเคยไปบอกเขาจะย้อนมาหาเรา นะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่น้าวิเชียรน้าธีรวัฒน์แล้วก็คุณแม่ผมนะครับ ที่ชักชวนให้เข้ามา ในให้มารู้ในธุรกิจของแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านประธานคุณคุณลุงนะครับที่ ผลิต คิดค้นระบบแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส แล้วก็ขอขอบคุณ คุณครูนะครับที่สอนออนไลน์แล้วก็โค้ชทุกๆคนนะครับที่ให้ความรู้ ก็ในสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณตัวเองนะครับที่เข้ามาอยู่ในระบบ ไอ ที เอส นะครับก็สุดท้ายนี้ขอ จบการเปิดใจแค่นี้ก่อนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับแล้วก็มีสมาชิกเข้ามากัน ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ